คนคนนี้ที่คุณคุยอยู่ด้วยนะคะ หรือกำลังคบหาดูใจ หรือว่าอยู่ในช่วงที่เรากำลังศึกษาดูใจกันเนี่ย เขาคิดถึงคุณขั้นไหนนะคะ เขาคิดกับคุณถึงขั้นไหน ขั้นที่อยากจะจริงจังจริงใจ ขั้นที่เรากำลังเริ่มต้นพูดคุย หรือเขาอยากจะวาดฝันมีคุณอยู่ในอนาคตของเขาด้วย ให้คุณมาเป็นแม่ของลูก ให้คุณมาเป็นพ่อของลูก ให้คุณมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของเขาหรือเปล่า มาดูกันนะคะ ว่าเขาคนนี้วางคุณใน position ไหน อยากจะทำอย่างไรกับคุณในความรักและความสัมพันธ์นี้ค่ะ สิ่งไหนกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งใดการที่กำลังจะมาถึงคุณ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้ ขอสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ค่ะ เรามาสับไพ่กันนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ค่ะ สำหรับท่านใดก็ตามที่เข้ามาใหม่แม่หมอฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และสำหรับท่านที่สงสัยว่าเอ๊ะคนที่เราคุยอยู่เนี่ย ในตอนนี้เขามองคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ เขาคิดถึงคุณขั้นไหนนะ หรือว่าเขาเนี่ยนะคะจริงจังกับคุณในระดับใด ก็สามารถส่งรูปคนรักของคุณมาเช็คพลังงานกันได้นะคะ แบบพิมพ์จองเข้ามาได้เลย เริ่มต้น 259 ได้คำตอบไวภายใน 3-4 ชั่วโมงนะคะ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้ถ้าแม่หมอไม่ติดคิวยาวนะสำหรับแบบโทรจะมี 30 นาที 499 นะคะ ท่านใดต้องการจองคิวส่วนตัวเลย คุยกับแม่หมอส่วนตัวก็สามารถไปหน้าโปรไฟล์ TikTok และจิ้มลิงก์มาได้เลยค่ะ เรามาเช็คพลังงานในช่วงที่ผ่านมากันนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเป็นในรูปแบบใดนะคะ The Emperor นะ คนคนนี้แหละดูแล้วค่อนข้างมีภาวะของความเป็นผู้นำสูงนะคะ อาจจะค่อนข้างนิ่งๆนะคะ เป็นคนไม่พูดเยอะ ไม่ค่อยเจรจานะคะ มีสภาวะของความคิดที่แบบเด็ดขาดนะ ชอบการตัดสินใจชอบควบคุมนะคะนะถ้าคุณจะคบกับเขาคุณก็ต้องดูดีๆนะ แต่ว่าข้อดีก็คือเขาเป็นคนที่จริงจังนะคะ และดูซีเรียสกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำค่อนข้างเป็นคนคิดเยอะนะ The High Priestess นะคะ Four of the Pentacles Queen of Cups นะคะ เมื่อมีคุณเข้ามา energy ของเขาคนนี้รู้สึกหวั่นไหวนะ จากที่นิ่งๆเนี่ยนะคะ มันเกิดความรู้สึกหึงหวงเกิดขึ้นด้วยนะ Queen of Cups นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วให้ความรู้สึกของความsensitive มากขึ้นกว่าเดิม มีความสบายใจนะคะ เขารู้สึก ถึงความอ่อนโยนนะคะ ในบางสิ่งบางอย่างของคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่ คือทำด้วยความรู้สึกทำด้วยความรักนะคะคุณอาจจะมองดูแล้วเนี่ย คุณเป็นคนเก่งนะ คุณเป็นคนดูที่ดูฉลาด คุณมีของของตัวเองนะคะ คุณมีไอเดียเป็นของตัวเองนะคะ เขาชอบในศักยภาพของคุณนะคะ Four of the Pentacles นะคะนะมองว่าลึกๆเกิดความหึงหวงกันด้วยนะคะ คนคนนี้น่าจะหวงคุณหรือหึงคุณไม่ใช่น้อยเลยนะคะ แม้ว่าเขาจะไม่พูดเนี่ย แต่คือเขายังคงต้องการอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ The Magician นะคะ Six of the Pentacles นะคะ แม่หมอมองว่าคนที่มาดูคลิปนี้เนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะ มีการเช็คดวงนะคะ ดูดวงมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ว่าคนคนนี้เข้ากับคุณได้หรือเปล่า หรือเขาเนี่ยอาจจะเอาดวงของคุณไปเช็คด้วยก็ได้นะคะ ว่าคุณกับเขาอ่ะจะสามารถอยู่ด้วยกันได้หรือไม่นะคะ Six of Pentacles Ace of Wands นะคะ Ace of Cups นะคะแม่หมอมองว่าคุณกับเขาน่าจะคุยมาขั้นต่ำๆเลยนะ 6 สัปดาห์ขึ้นไป 6 เดือนขึ้นไปหรือนานกว่านั้นก็ได้นะคะ มันอยู่ในความสัมพันธ์ที่เราต่างฝ่ายต่างก็มีความเป็นตัวของตัวเอง หึงหวงซึ่งกันและกันนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่พูดเยอะนะ แต่ว่าเขาแลดูรับฟังคุณนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รับฟังเขาก็ได้ เรามีการหยิบยื่นน้ำใจไมตรี พลังงานดีๆ สิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะคะ Ace of Wands นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันดำเนินมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะคะ แล้วเราก็รู้สึกได้ว่าการอยู่กับเขามันอาจจะเป็นการแบบแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดความรู้สึกซึ่งกันและกันนะคะ เขาอาจจะมาส่งเสริมทำให้คุณเป็นคนที่เก่งขึ้น หรือเขาอาจจะชอบในความเก่งของคุณ หรือคุณอาจจะชอบในความเก่งกาจของเขานะคะ หน้าที่การงานของเขาเนี่ยอาจจะดีนะ เราอาจจะอยากฟังว่าเขามีความคิดอย่างไร มีวิสัยทัศน์อย่างไร เขาวางแผนในการใช้ชีวิตอย่างไรนะคะนะคนคนนี้นะคะ เปิดใจให้คุณแล้วนะ บอกเลยนะคะ เขาเริ่มเปิดใจให้คุณแล้วนะคะ มีความหลงใหลแล้วก็มีความหึงหวงคุณด้วยนะคะ Ace of Wands และ Ace of Cups นะคะนะมันมีอยู่2อย่างนะคะว่า จะยาวอย่างนี้ต่อไปหรือจะจบลงนะคะ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ที่กำลังคิดอยู่ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ เช่นถ้าเขาไม่พูดสักทีว่าเราเป็นอะไรกัน คุณก็อาจจะรู้สึกว่าคุณจะไปนะ คุณจะไม่อยู่ หรืออาจจะเป็นเขานะคะที่อยากดูใจคุณไปก่อน ว่าถ้าคุยไปนานๆเนี่ยนะคะ คุณจะยังไงต่อ คุณอยากไปต่อกับเขาไหม ถ้าสมมติว่าคุณมีคนอื่นเข้ามา เปิดโอกาสเข้ามาเขาอาจจะหันหลังให้กับคุณก็ได้นะคะ มันอยู่ในช่วงระยะเวลาของการศึกษาดูใจซึ่งกันและกัน ต่างฝ่ายต่างหึงหวง คิดถึงกันนะคะ อาจจะไม่ค่อยพูดอะไรเยอะ แต่ว่ามันยังคงมีกันและกันอยู่ และเขาเองก็มีคุณเอาไว้ เพื่อแบบเป็นการ ศึกษาดูใจนะคะ เพื่อที่แบบอยากจะหาใครสักคนหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้ทำอะไรรู้สึกอย่างไรนะ เขารู้สึกเขากล้าที่จะพูดเกี่ยวกับชีวิตของตัวเอง เรื่องราวของตัวเองให้คุณฟังนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างเรากับเขานะคะ ที่เขาเริ่มมีการเปิดใจให้กับคุณ มีการแชร์ริ่งพลังงานบางสิ่งบางอย่าง มีการเปิดใจแล้วก็พูดคุยกับคุณนะคะ ในแบบที่คุณอาจจะไม่เคยเจอว่าเขาคนนี้ทำกับคนอื่นเลย ก็สามารถไปต่อกับคำทำนายข้างหน้านี้ได้เลยนะคะ เอาล่ะ มาดูกันนะคะ เขาเริ่มเปิดใจแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาคิดกับเราขั้นไหน เขาคิดกับเราขั้นที่จะให้เราเป็นแฟนเลยไหมนะ หรือว่าเขาคิดที่จะพาเราไปเปิดตัวกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เขาคิดกับเราถึงขั้นไหนมาดูกันนะ Six of Swords นะคะ ไม่รีบร้อน Eight of Swords พลังงานของ Three of Cups The Chariot The Sun ค่ะ เขาให้เราเป็นคนสำคัญมากแล้วนะคะเนี่ย Ace of Cup นะคะ The Strength นะคุณเป็นเจ้าของหัวใจของเขานะคะ Six of Pentacles และ Ace of Wands นะคะแม่หมอจะบอกว่าพลังงานค่อนข้างดีนะคะ จากที่เปิดมาได้นะ เขาว่ามองว่าเขาอยากมีคุณไปนานๆนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้างที่จะเป็น long term นะ อาจจะแบบไม่ใช่แบบมาเจอกันคุยกัน3อาทิตย์แล้วเลิกนะคะ เขามองว่านะคะเขาอยากขอเวลาสัก 6 สัปดาห์ขึ้นไปถึง 3 เดือน เพื่อที่จะแบบศึกษาดูใจแล้วฟันธงนะคะ ว่าจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้นะ เพราะมันมีพลังงานของ Six of Swords นะคะมันแปลว่ามีการ movement เกิดขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้คือแบบมันไม่ได้หยุดแค่นี้ มันจะมีการเดินหน้าคุยกันไปเรื่อยๆ แล้วกับเขาอาจจะตัดสินใจมาเจอหน้ากันก็ได้ มากินข้าวไปเดทไปดูหนังด้วยกันนะคะ หรือเขาคนนี้นะคะรู้สึกว่าการมีคนเข้ามาเนี่ยมันเหมือนเป็นอะไรที่support นะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้ความรู้สึกเป็นเพื่อนด้วย เป็นคนพิเศษและเป็นคนสำคัญด้วยนะคะ เขารักหนูไหมคะแม่ เขารู้สึกดีกับหนูไหม แน่นอนนะคะ ความรู้สึกนั้นมันมาเต็มมากเลยนะ สังเกตจากพลังงานของ The Chariot นะคะ The Sun และ Ace of Cups นะคะ แม่หมอมองว่าคุณอาจจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักครั้งนี้นะในช่วงไม่เกิน 3 เดือนนี้คุณลองอดทนดูสักหน่อยนะคะ คุณจะได้รับความชัดเจนนะคะ สังเกตจากพลังงานของ Eight of Swords มันจะมีการพูดตรงๆประเด็นไปเลยอะค่ะ ว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณเขารู้สึกอย่างไร เขาว่ายังอยากไปต่อนะ เขาขอเวลาหน่อย ขอเวลาอีกนิดนึงเพื่อที่จะศึกษาดูใจว่าเราเข้ากันได้จริงๆ ใช่ไหม The Chariot The Sun Ace of Cups นะคะ เป็นสัญญาที่ดีนะคะ The Chariot แปลว่าการเดินหน้านะคะ การผ่านอุปสรรคอะไรมาด้วยกันมากมายเขาอาจจะมีการแบบคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้มาทดสอบจิตใจของคุณ เพื่อดูซิว่าคุณยังอยากอยู่กับเขาไหม คุณยังอยากไปต่อไหม The Sun นะคะ ตอนนี้เราสำคัญที่สุดแล้วนะคะทุกคนนะ The Strength นะคะนะ ในบรรดาคนคุยของเขาอะคือคุณตัวจริงนะคะ คุณเป็นตัวจริงเลยนะ เขารู้สึกว่าเขายอมนะคะ คนอื่นอาจจะไม่ยอมนะ แต่กับคุณเนี่ยเขายอม เขายอมที่จะรายงานว่าทำอะไรอยู่ เขายอมที่จะลบคนคุยคนอื่นๆออกไป เขายอมที่จะให้คุณเป็นเจ้าของหัวใจของเขานะคะ Six of the Pentacles นะคะ สิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ของคุณและดึงดูดเขานะ อันนี้จะแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่มาเจอไพ่กองนี้รู้สึกว่าเป็นพลังงานของตัวเอง คือเขาชอบอะเขาชอบที่เขาสามารถเล่าเรื่องต่างๆ ให้คุณฟังได้ มันให้ความรู้สึกเป็นเพื่อน คุณมีความเอออไปกับเขา คุณมีความแบบเข้าใจอะนะ คุณไม่ได้ไปขัดแย้งนะคะ อย่างเช่นเขาบอกว่าวันนี้ฉันน่ะเหนื่อยมากเลยนะ ฉันน่ะอยากได้กำลังใจ คุณก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจ รับฟังนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันน่ะ คุณเองก็อาจจะเอาเรื่องที่คุณไม่สบายใจมาเล่าให้เขาฟัง เขารู้สึกว่าเขาพร้อมที่จะเปิดใจและยอมรับนะคะนะในความสัมพันธ์นี้นอกจากการเป็นคนพิเศษสำคัญแล้ว มันให้ความรู้สึกเป็นทีมเดียวกัน เป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นความรู้สึกที่สบายใจ เขาตกหลุมรักคุณเขาให้แล้วนะคะนะ Ace of Cups เป็นการ confirm นะคะว่ารู้สึกดีอยู่แล้ว และ Progress นะคะบวกกับ Six of Swords นะรวมไปถึง Ace of Wands นะความสัมพันธ์นี้เดินหน้ายาวๆได้เลยนะคะนะมันจะแบบเหมือนเขายังอยากมีคุณอยู่ในอนาคตพูดง่ายๆนะคะ แล้วเขาก็อยากทำให้มันดีที่สุดด้วยนะ ในตอนนี้คือสิ่งที่เขา มองแล้วเขาตั้งเป้าว่าคือเขาตกหลุมรักคุณก็ให้แล้ว เขาจะเอาชนะใจคุณ เขายอมให้คุณควบคุมชีวิตนะคะ ในตอนนี้คุณเป็นคนที่เขารักตอบได้เลยจาก Ace of Cup นะคะ และเขาอยากจะเดินหน้ายาวๆ ถ้าถามว่าเขาแบบคิดจริงจังกับเราขั้นไหนนะคะ เขาวางแผนยังไงบ้าง เขาต้องการที่จะรักคุณนะคะ และให้ความสัมพันธ์นี้มันยาวนานต่อไป นี่คือพลังงานของเขานั่นเองนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้มันใช่เลย เป็นพลังงานของคุณ เป็นเรื่องราวของคุณ เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลยนะคะ แม่บอกว่าท่านที่เปิดมาเจอคลิปนี้คือคุณโชคดีนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเปิดไพ่สุ่มแล้วมันได้พลังงานนี้มาพอดีเลย ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากๆเลย แล้วก็เป็นทรายที่ดีนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะเดินหน้าได้ ขอเพียงคุณจงอดทน เข้าใจ เปิดใจรับฟัง ยืดหยุ่นนะคะ แล้วก็เดินหน้าไปด้วยกัน คุณจะมีโอกาสที่จะได้หัวใจของเขามาครอบครองอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ